โอ้ คือเอาแต่ก่อนหมู่แท้นี่ กินข้าวมาแล้วบ่ กินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
แม่ใหญ่ก็มาบ่
มาผู้เดียว แม่ใหญ่เพิ่นบ่ไหว เพิ่นเมื่อยเพิ่น
โอ้ มาผู้เดียว โอ้ นี่ก็เป็นผู้บ่าวเด้อพี่น้อง ขยันแฮงนี่นี่ ขยันหมั่นเพียรมาก่อนหมู่เลย อันนี้ก็บ่ดำนาจ้างเนาะ ท่งนี่ ไถโลกาได้หลายบ่วังเมื่อวาน
ได้ 32 จุก
สองคนกับแม่ใหญ่บ่ โอ้ ได้หลายอยู่ตัว 32 จุก ได้หลายอยู่ บัดนี้ก็มาดำนาจ้างเอาอีก โอ้ บักหอยก็หลายเด้อพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจังอยากให้มันแล้วมื้อเดียวเนาะ บักหอยมันก็หลาย บักหอยสลี บักหอยสลี บักหอยสลีมันหลาย นาก็โลม มีแต่ดำม่วนอยู่ดอกพี่น้อง ก็สิมาซอยเพิ่นละมื้อนี้ พุ้น เป็นทงๆ อยู่พุ้น มีแต่นาบ่ทันได้อันนี้ โอ้ แถวนี้ก็มีฮอดสวนทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสวนทุเรียนมาให้พี่น้องเบิ่งนำละ เพิ่นปลูก มีฮอดทุเรียน มีฮอดหอม มีฮอดหลายๆ อย่าง นี่ก็กล้าเนาะ ก็เลย อันนี้ เอาให้แล้วได้มื้อนี้ แล้วบ่ ฮะ โอ้ บ่แล้วก็หลายเติบเพิ่นว่า เอา สับเขา สับเขา สับเขาเร็วๆ มันจักสิแล้ว เออ โอ้ เอาสู่ซอยกันให้มันแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ไอ้ แล้วแน่นอนบ่มื้อนี้ แน่นอนแม่นบ่
ก็เกือบๆ ละ กล้าก็เกือบเหลืออยู่
เออ เอาสับเขา สับเขา เป็นผู้บ่าวก็ขยันโพด กินข้าวละบ่ทางนั้น กินข้าวละบ่ มาติล่ะ มาติล่ะ โอ้ย ทางคุณเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง มาดำนาแล้วเนาะ ดำนาบักพง ดำนาผู้บ่าว ผู้บ่าวพุ่ง ผู้บ่าวพุ่ง มาดำนาไผ ไผของพุ่งเขาดำบันไดบ่ โอ้ นั่นดำของยายภาพบ่ โอ้ ดำคนละเจ้า ว่าแต่เจ้าเดียวกันเว้ย ไผเขาคือบ่ทันได้มานำเจ้าของเขา ฮะ เจ้าของเขาคือบ่ทันได้มานำ เจ้าของเขาบ่ทันได้มานำเว้ย ฮะ เออ มันตัวมันดี หายมาหลายมื้อแล้วบ่ บ่ มาจากคน มาจากคน บ่ เจ้ามาจากคนมื้อนี้ ให้ตะกร้าเพิ่นอยู่บ่อนใด
ตะกร้าเพิ่นอยู่พุ่น
อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้อีหยังนี่
ก็นึกว่าเถียงงัวเพิ่นนั่นเด้ มันก็บ่เห็นว่ามันหักเคิ่ง จมไปเบิดเลย
บ่
เอาออกนี่ ก็วางลมวางอันนี้ปีกายนั่นเด้
เออ
ปีกายของปีก่อนนั่นเด้
บ่ โอ้ เถียงอันนี้บ่
เออ กูถึงได้ใส่ถุง กูถึงได้ใส่ถุงมือ
เป็นหยัง
ไปจกก้อนหินในนางทองจันทร์เมื่อวานนี่ดี
บ่ เฮาถ่ายคลิปอยู่เด้นี่
โอ้ย อีห่านี่
<laughs> เอา มันสิเป็นหยัง
มึงจะเอาอยู่บ่ถุงมือ เอาบ่
ถ้ามีก็เอาละเว้ย เอามาให้เฮาแหน่หนึ่งนี่
ใส่อยู่ใส่
มือเฮาแฮงแต่น้ำกออยู่เมื่อวานนี่
อุ๊ย มาหาข้าวถุงลูก
ฮะ
อยู่หั่นล่ะ